สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนที่กำลังรับชมคลิปการสอนอยู่ณขณะนี้นะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องแบบรูปของจำนวนนับวิชาคณิตศาสตร์ป.3 ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ แบบรูปของจำนวน นับนะคะ มีอยู่2แบบด้วยกันคือแบบรูปของจำนวนที่มีความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกัน กับแบบรูปของจำนวนที่มีความสัมพันธ์แบบลดลงทีละเท่าๆกัน เราไปดูแบบแรกกันก่อนนะคะ ก็คือแบบรูปของจำนวนที่มีความสัมพันธ์แบบเพิ่มขึ้นทีละเท่าๆกันค่ะ จากกรอบนะคะ กรอบที่1เราจะเห็นว่ามีผีเสื้อ3ตัว กรอบที่2มีผีเสื้อ6ตัว กรอบที่3มีผีเสื้อ9ตัว จากรูปตรงนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าผีเสื้อมันมีจำนวนเพิ่มขึ้น จาก3เพิ่มขึ้น3เป็น6จาก6เพิ่มขึ้น3เป็น9ค่ะ ต่อมาแบบรูปที่2ก็คือแบบรูปของจำนวนที่มีความสัมพันธ์แบบลดลงทีละเท่าๆกันค่ะ ดูกรอบแรกก่อนนะคะ มีเพนกวินจำนวน16รูป กรอบที่2มีเพนกวิน12รูป กรอบที่3มีเพนกวิน8รูป และกรอบที่4มีเพนกวิน4รูปจากรูปตรงนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าเพนกวิน มีจำนวนลดลงค่ะ จาก16ลดลง4เป็น12จาก12ลดลง4เป็น8และจาก8ลดลง4เป็น4ค่ะ ทีนี้นะคะ เมื่อกี้นี้เราได้เรียนรู้แบบรูปของจำนวนนับทั้งสองแบบไปแล้ว ทีนี้ เดี๋ยวให้นักเรียนลองดูว่า รูปที่เห็น ตอนนี้นะคะ ซึ่งเป็นรูปผึ้งมีทั้งหมด3กรอบนี้ เป็นแบบรูปแบบไหนนะคะ โดยดูเสร็จแล้วก็ลองตอบคำถามดูค่ะ ข้อ 1 จากรูปมีความสัมพันธ์กันแบบใดคะ จากรูปตรงนี้เราจะเห็นว่ากรอบที่1มีผึ้ง6ตัว กรอบที่2มีผึ้ง4ตัว กรอบที่3มีผึ้ง2ตัวจะเห็นได้ว่ามัน ลดลง ฉะนั้นแล้วจากรูปมีความสัมพันธ์แบบ ลดลงทีละเท่าๆกันค่ะ ต่อมาข้อ 2 มีการเพิ่มจำนวนหรือลดลงทีละเท่าใดนะคะ ตอบว่า ลดลงทีละ 2 ค่ะ สุดท้ายนะคะ แบบฝึกหัดที่นักเรียนจะต้องไปฝึกทำก็คือ หนังสือคณิตศาสตร์นะคะ ที่มี รูปลักษณะเหมือนที่ปรากฏบนจอเล่มนี้นะคะ โดยให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด หน้า 22 ถึง 24 ค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ